สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง อาร์ท G วันนี้เรามาอยู่กับการรีวิวโมเดล figure จากการที่ได้ไปงานมารุยะมาไม่ใช่ดิต้องบอกว่าเป็นงานคอสเพย์ของมิกุมานะครับ พอดีผมเองก็ถ่ายคลิปเอาไว้แล้ว แต่ว่า ผมอธิบายตอนไปเที่ยวไม่ค่อยจะรู้เรื่องเท่าไหร่ แต่ผมก็ขอเป็นการรีวิวแทนนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นเป็น ที่เขาแสดงให้แต่ว่าไม่มีเสียงนะครับ แต่ก็สนุกมาก มันเป็นสิ่งที่ สนุกมากแล้วผมก็มีความสุขที่ได้ไปมากเลยครับ ขอให้ทุกคน ผมต้องขอโทษไปตรงนี้ด้วยนะ ถึงจะไม่มีใครดูก็ตาม แต่เดี๋ยว วันนี้เราจะมารีวิวเป็นโมเดล figure 3 ตัว ที่ผมได้จากการไปงานมารุยะแล้วก็ของอีกอื่นๆ จะพยายาม รีวิวให้เข้าใจง่ายๆนะครับ ผมเองก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีก็ เริ่มจากตัวแรกเป็นโมเดลของมิกุกระต่ายนะครับผมที่ผมได้มาจากการไปสุ่ม จากทางร้าน เป็นโมเดลอย่างดี ไม่มีจุดขยับเป็นโมเดลที่ยืนนิ่งๆครับผมฐานก็ไม่ได้แตกหักอะไรเป็นของที่ของแท้นะครับผม แล้วก็มีหูกระต่ายที่ถอดได้ที่เหลือก็มีแค่นี้เลย ผมอาจจะถ่ายให้ดูไม่ชัดเท่าไหร่แต่ก็ประมาณนี้ นี่ ผม เองก็ อันนี้รีวิวใหม่ๆก็ต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับ จะพยายามปรับปรุง ผมยังคิดอยู่ว่าผมจะตัดยังไงดีให้มันเข้าใจง่าย ผมก็เลยจะไม่ตัดเลยดีกว่า แค่ใส่เพลงเล็กๆน้อยๆเอา ตัวแรกผ่านไป มันมีฐานแล้วก็เป็นโมเดลที่น่ารักมากเลยครับผม ส่วนตัวที่สองจะเป็น มิคุคริสต์มาส ตัวนี้หายากหน่อยนะครับ ที่ผมไปถามร้านเขามานะผมเองก็ไม่ค่อยมีความรู้เรื่องความหายากของโมเดลเท่าไหร่ แต่ว่า โมเดลนี้เป็นโมเดลที่ปล่อยผมแล้วก็ ไม่มีอะไรเลยนอกจากแค่ฐานกับตัว แต่ว่าตัวค่อนข้างสมบูรณ์ครับผม แล้วก็ยังน่ารักด้วยนี่ ผมจะพยายามรีวิวให้บ่อยๆนะครับผม แล้วผมเองก็จะกะว่าจะไปถ่ายคลิปแบบเล่นการ์ดด้วยฝากติดตามด้วยนะครับ เป็นช่องใหม่ที่เพิ่งค่อยๆทำไปทีละเล็กทีละน้อยนี่ ผมเองก็ มีฐานกับตัวนี้ให้ก็ถือว่าดีมากเลยครับผม ตัวนี้ผ่านไป ผมพยายามรีวิวให้มันเข้าใจง่ายๆนะครับ เพราะว่าคลิปนี้ผมไม่ค่อยอยากตัดเท่าไหร่ ส่วนตัวที่3เป็นโมเดลมิกุ ผมไม่ ผมก็ อยากอ่านภาษาอังกฤษออกอยู่นะครับ แต่ว่าเป็นโมเดลแท้นี่ แต่ผมถอดออกมาไว้แล้ว นี่เป็นโมเดลตัวนี้ ค่อนข้างน่ารักเลยนะครับผมแต่ฐานมีแตกนิดหน่อยก็ไม่ได้เป็นอะไรมากเพราะว่าผมมองที่ ตัวโมเดลมากกว่าโมเดลค่อนข้างน่ารักเป็น มิคุ เป็นมิคุที่น่ารักมากๆเป็นมิคุที่ทำคัพเค้กสุดน่ารัก นี่ครับผม ผมอาจจะให้ดูได้ไม่หมดเท่าไหร่นะ อันนี้ไมค์ผมถ้ามีเสียงติดขัดอะไรต้องขอโทษด้วยนะครับพอดีคลิปนี้ผมว่าผมจะไม่ค่อยตัดมากเท่าไหร่ นี่เลย ตัวที่3ผ่านไปตอนนี้หมดไปกับสินค้า figure แล้วนะ คราวนี้จะเป็นสินค้าจากนี่เยอะมาก ตัวแรกเลยที่ผมไปสุ่มมาได้ก็จะอันนี้เป็นสมุดที่จากไปงานที่จะ ได้จากการไปซื้อตั๋วมานะครับเนี่ย นี่มีเยอะแยะมากมาย ได้หลายอย่างเลย แล้วก็มีแต่ภาพสวยๆทั้งนั้นนะครับผมเองก็ให้ดูไม่ได้เยอะเท่าไหร่ ผมก็คงทำให้ได้แค่นี้จากนั้น นี่คือ อันนี้ผมเองก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรแต่ว่า ผมไม่แกะดีกว่าเก็บไว้ มีใครมีข้อมูลก็ช่วยอันนั้นด้วยนะครับพอดีผมไม่ค่อยอยากแกะเพราะว่า จะเก็บไว้ครับ ส่วนอย่างที่ นี่เป็นเสื้อที่ทุกคนไปงานก็จะได้มาครับผมเป็นเสื้อ ผมบอกไว้ก่อนนะผมรอไป ดูหนังของมิคุจะใส่เสื้อตัวนี้ไปนะครับ บอกเลย เป็นเสื้อที่น่ารักมากแต่ผมไม่อยากแกะอีกแล้วอ่ะ ผมไม่แกะเลยจนกว่าจะถึงวันจะเก็บมันไว้จนกว่าจะถึงวันที่มิคุเข้ามาฉายในที่ไทยทุกคนก็อย่าลืมไปดูกันนะครับวันที่10ประมาณวันที่10 เมษายนหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิด แล้วก็ งานมิคุนี่มีแต่ งานอะไรเยอะแยะมากมายอันนี้เป็นของที่ไม่เกี่ยวกันนะครับอันนี้เป็นของที่สุ่มได้ล้วนๆเลย อันนี้เป็นแฟ้มนะครับแฟ้มมิคุที่ผมสุ่มได้ค่อนข้าง ออกจะน่ารักเลยนะครับเนี่ย ถ้าผมอ่านภาษาญี่ปุ่นออกก็คงดีแต่ว่าก็ช่วยไม่ได้เพราะผมไม่เรียน นี่ครับ นี่ถ้าเราดูดีๆมันจะมีเงาที่เป็นมิคุลางๆอยู่ ต้องจ้องดีๆหน่อยนะครับเนี่ย นี่น่าจะประมาณนี้น่าจะพอเห็นได้ จากนั้นอย่างต่อไปก็จะเป็น สมุด ที่ผมไม่แกะไอ้สมุดเมื่อกี้ที่มันก็มี เป็นมังงะ ถึงมา ผมพยายามเข้าใจมันอยู่นะแต่ว่ามันก็ยากอยู่แต่ว่า ก็ได้มันอีกหนึ่งเล่มจากการไปสุ่มนะครับ แล้วก็ของอย่างที่สี่ผมไป อันนี้ผมมัดรวมเลยเพราะว่าผมไปซื้อมาตอนนั้น ถ้าผมมีตังค์สักหน่อยผมก็กะว่าจะซื้ออีกอันนึงนี่เป็นกุญแจมิคุ เป็นพวงห้อยกุญแจสายกระเป๋าครับผมที่เขาบอกมานะลิขสิทธิ์แท้ แต่ของมันได้ปีสองจะทำมาจากตั้งแต่ปี ไอจีจากนั้นก็เป็น พิตตี้เคียวมาจากไหนไม่แต่ก็ไม่ว่ากันแล้วก็มีตรงนี้นี่ของสุ่ม เป็นของสุ่มทั้งหมดเลยที่ผมได้มาอันนี้เป็นของที่ได้มาจากการ ซื้อบัตรนะครับนี่กำไรหรือเปล่า ก็น่าจะกำไรนั่นแหละครับ และนี่ก็มี อันนี้เป็น stand อะคริลิกของ อะไรสักอย่างผมจำชื่อไม่ได้นี่ครับ เป็นของที่สวยมากไม่ค่อยอยากแกะเท่าไหร่ของมือหนึ่ง คงไม่มีมือสองแถวนี้หรอกมั้ง แล้วก็อันนี้ น่ารัก โลลี่หน่อยแต่ก็เป็นอะคริลิกเหมือนกันมาจากร้านเดียวกันนั่นแหละครับไม่ต้องห่วง แล้วก็มีที่ติดกระเป๋า เป็นแบบของอันนี้ผมเองก็อธิบายไม่ถูกผมพวกที่อธิบายไม่ถูกก็ต้องเข้าใจผมหน่อยนะครับแล้วก็ อย่างที่สี่ก็เป็นเข็มกลัดอีกแล้ว นี่เลย คลิปนี้ผมไม่อยากตัดเท่าไหร่ก็จะพยายามไม่ตัดเลยดีกว่าใส่แค่เพลงพอก็ผมไม่เก่ง ไม่สิขี้เกียจมากกว่า และนี่ก็เป็นของที่ผม ตรงนี้เลย วิ่งเป็นพวงห้อยกุญแจ น่ารักมากของมิคุนะครับ ของที่เหลือก็จะมีประมาณนี้ครับผมแล้วก็ หมดแล้ว ที่ผมได้มาก็มีหลายชิ้นเลยครับ แต่ ผมบอกเลยนะว่าเป็นงานแรกที่ผมได้ไปถ่ายแต่ว่าก็ ถ่ายอะไรไม่ได้มากเพราะว่าไม่ ผมเพิ่งซื้อไมค์มา แต่ก็จะพยายามพัฒนาคลิปต่อไปนะครับใครที่เข้ามาแล้ว กดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมเองก็จะพยายามทำคลิปดีๆให้ดีที่สุดแต่ว่า ผมเองก็ไม่รับปากว่าผมจะถ่ายคลิปอีกเมื่อไหร่ แต่ผมก็จะพยายามทำนะครับ ส่วนผมดีใจมากที่ได้ไปมากเลยนะครับทุกคนเป็นคนใจดีมากแล้วผมก็ได้ ไปยืมไฟของพี่คนนึงขอบคุณมากเลยนะครับแล้วก็มีรูปถ่าย เล็กๆน้อยๆที่จะเอามาแปะให้ดูหลังคลิปนะครับผม ต้องขอขอบคุณใครที่เข้ามาแล้วก็ขอบคุณมากครับที่มาดู คลิปนี้ผมจะไม่ตัดเลยเพราะว่า หรือผมทำอะไรผิดหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ก็ ขอบคุณมากครับ ปิดคลิปก่อนนะบ๊ายบาย